วันนี้ Lalia จะมาแนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง จริงๆแล้ว Lalia น่ะมีประวัติความเป็นมาที่ยังไม่ได้เล่า Lalia น่ะไม่ใช่คนมนุษย์มนุษย์
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไม่ใช่มนุษย์โลก นี่เห็นหูใช่ไหม เห็นหู Lalia ก็จะรู้แล้วว่า Lalia ไม่ใช่มนุษย์โลก Lalia เป็นชาวดาวกระต่ายกลุ่มดาวกระต่ายป่านะคะ ที่นี่เขาเรียกกลุ่มดาวของ Lalia ว่าเลปูส Lalia อยู่ตรงเอ่อดาวอัลฟามั้ง ถ้า Lalia จำไม่ผิดนะ Lalia ก็อยู่แถวๆนั้นแหละ ในกลุ่มนั้นก็จะมีกระต่ายหลายๆตัวอยู่กันแต่ละป่า แต่ละดาว Lalia ก็อยู่หนึ่งในนั้นแหละ แต่ทีเนี้ย Lalia เบื่ออายุก็ไม่บอก เพราะว่าเดินทางมาไกลแล้ว ที่นู่นกับที่นี่คิดอายุไม่เท่ากัน <laughs> Lalia เดินทางมาด้วยยานของ Lalia นี่แหละแอบหนีออกจากบ้านมา จริงๆ Lalia มีพี่อีกคนนึง ก็ชื่อ Lalia เหมือนกัน ที่หนีแอบหนีมาเลยแอบหนีที่บ้านมา พี่ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย แอบหนีมาตอนกลางคืน Lalia จะแค่จะว่าตอนแรกแค่จะไปกินขนมที่ร้านข้างๆดาวข้างๆเฉยๆมีขนมเปิดใหม่ใช่ไหม Lalia ก็เลยอยากจะลองไปกินดู แล้วทีเนี้ยหลง หลงทาง หลงยาวมายาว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 มาก ยาว <laughs> จนมาตกที่โลกนี้ค่ะ แล้วพอตกที่โลกอ่ะ ที่นี่มีขนมอร่อยดี <laughs> ไม่หรอกเชื้อเพลิงมันหมด <laughs> Lalia ก็เลยต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน เชื้อเพลิงที่ Lalia ที่แววของ Lalia ใช้อ่ะก็ไม่เหมือนกับที่อื่นด้วยนะ ที่นี่ไม่มีเชื้อเพลิงแบบนั้น Lalia ก็ก็คงต้องอยู่ที่นี่ไปจนกว่าจะมีคนมารับกลับอะนะ ก็อยู่ที่นี่ก็ต้องกินต้องใช้นะ เราก็ต้องมีการทำงานใช่ไหม แล้ว Lalia ก็ไปเจอกับคุณ อี ที คุณ อี ที เป็นหน่วยงาน Extraterrestrial อะไรเนี่ยแหละ จะเป็นหน่วยงานที่เอาไว้ดูแลพวกมนุษย์ต่างดาวกับมนุษย์โลกนะคะ ลา ลา Lalia ก็เลยเรียกคนที่ดูแลเลียว่าคุณ อี ที ค่ะ ก็คือเป็นคนที่ดูแล Lalia นี่แหละ คุณ อี ที ก็คือคนที่ดูแล Lalia ดูแลทุกอย่างเลย ดูแลทั้งหลังบ้าน ดูแลเรื่องความสัมพันธ์ เอ้ยไม่ใช่ ประชาสัมพันธ์ ดูแลเพจ ดูแลคลิป พวกนี้ Lalia ก็จะปล่อยให้คุณ อี ที ช่วยทำ แล้ว Lalia ก็เล่นแต่เกม ตอนแรกหางานทำนานมากเลยนะ คือแบบจะทำอะไรดีวะ Lalia ก็ไม่รู้ Lalia จะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เลยมาจบกันที่ว่า เอ้ย เราเคยเล่นเกมนี่นาถึงจะไม่เก่งก็เถอะ หลงทางประจำเลย แล้วก็มีอาชีพ VTuber ที่นี่นี่นา Lalia ก็เลย โอเค งั้นมาเป็น VTuber ดีกว่า ก็ อี ที ก็ โอเค ว่าเป็น VTuber ก็ได้นะ แต่ว่าต้องตั้งใจทำงานนะ จนถึงตอนนี้ Lalia ยังไม่ตั้งใจทำงาน โดนเฆี่ยนอยู่ทุกวัน คนที่เคยดู Lalia ก็จะรู้ว่าแบบ Lalia จะโดนเฆี่ยนอยู่ทุกวันทุกวัน <chuckles> ใช่เรากินหญ้าแต่ Lalia ไม่กิน Lalia จะกินแต่ขนม เคยเห็นกระตุกอมคอมเปโตไหมมาพูดเรื่องลูกอมดีกว่านี่ มีเสียงด้วยนี่ ใช่แล้ว Lalia ชอบกินมากเลย เป็นลูกอมที่เหมือนรูปดาวของญี่ปุ่นนะคะ Lalia ซื้อมาเก็บไว้เต็มเลย เพราะว่ามันอร่อย <chuckles> ถ้าเกิดว่าได้กลับดาวจะขนไปเป็นโลเลย เอาไปกินที่ห้องต่อ เอากลับไปกินที่ดาว รับรองขายดีแน่นอนว่า Lalia ชอบกินขนมหวาน แล้วตอนนี้กำลังกำลังปั่นกันอยู่ อันนั้นเป็นคอนเทนต์ที่จะมี Lalia จะมีพี่สาวมาช่วย มาช่วย Lalia ไลฟ์ Lalia ขี้เกียจมากเลยให้พี่สาวมาช่วยบ้าง <chuckles> นั่นแหละคอนเทนต์พิเศษของ Lalia อุ้ยหลุดปากไปคุณ คุณทีทีเขาจะว่าไหมเนี่ยพี่สาว Lalia จะมาอยู่ด้วย ใช่แล้วเป็นพี่ชื่อ Lalia เหมือนกัน เพราะเรากระต่ายเรามีเราเรามีประชากรเยอะ ชื่อมันก็เลยจะซ้ำๆกันไปบ้าง ก็ขอให้ทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดี ฝันเห็น Lalia ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ Lalia ขอไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน ต้องหามาเยมาใช่ปะเดี๋ยว Lalia ไปหาก่อน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากเลยนะคะ จุ๊บจุ๊บ